กระทะล้วนๆฮัลโหล โอ้โหกระทะล้วนๆเลย กระทะล้วนเลย เรียบร้อย
Rampage.
โอเคประมาณนี้แหละโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม THEJACK นะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาลงแรงค์ให้ทุกคนดูนะครับผมว่าMP5 นะผม skin นะผมจะไม่ใช้ skin MP5 นะครับผมในการลงแรงค์นะแรงค์นี้ผมจะลงใน rank Gold นะครับผมในคอมนะผมไม่รู้ว่ามันจะเจอบอทหรือเปล่านะเนี่ยผมก็เปิดให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับผมว่าno skin ปืนจริงๆนะโอเคผมก็จะใช้ MP5 นะครับผมอยู่ไหนวะ MP5 เนี่ย SMG ป่ะใช่ MP5 ก็นี่ไง MP5 นะผม no skin นะครับผม no skin ผมจะไปลองดูว่าแบบว่าเหมือนคนลองสมัคร ID ใหม่อ่ะวันหนึ่งมีคนสมัคร ID ใหม่วันพันกว่าคนเนี่ยเขาเล่นยังไงนะครับผมค่อนข้างจะเล่นยากหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลงให้ทุกคนดูนะครับมันเล่นยากไหมนะครับผมไปเริ่มกันเลยเจอกันในเกมครับไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็จะโดดลงกันแล้วนะครับผมอยู่ใน Nextera ป่ะน่าจะใช่นะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อให้พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ก็จะลงคลิปเรื่อยๆให้ทุกคนดูเนาะโอเคครับผมเรามา test นะครับผมว่า MP5 ไม่มี skin อ่ะมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับลงเลยครับ ไม่มีเป้าหมายในการลง เราจะลงแบบสุ่มๆไปเลย บอกคนมีคนครับ1คน งั้นผมไป รัสทาวป่ะใช่รัสทาวเราลงรัสทาวกันเลย น่าจะตึงนะรัสทาววงฟ้าด้วยเอาไม่ได้สุ่มนะตกเอาวงฟ้าเนี่ยเอา หูฟังไม่ค่อยดีแล้วหูฟังแต่จะได้ใหม่แล้ว ลงไหนดี บ้านหลังนี้แล้วกัน ลงมาได้ MP5 เลยป่ะ โอ้โหโชคชะตาพาได้มา MP5 MP5 ทั้งเกมครับ MP5 ทั้งเกมนะครับผมจะใช้แต่ MP5 ยิงอย่างเดียว ไปครับ ตอนนี้ MP5 ผมก็น่าจะเวล2เวล1เวล1อยู่บนฟ้าป่ะ มีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่ง เรียบร้อยแน่เรียบร้อย เป็นบอทแน่ครับเป็นบอทแน่ อันนี้ลงแรงในคอมมันก็จะเจอบอทอย่างนี้แหละครับ ผมเริ่มจะชินแล้วในการเจอบอทเนี่ย ตายแถวนี้ปะ อุ้ยมีไฟเวล2พอดีเลยสวย ไปครับฟาร์มของก่อน ช่วงนี้ก็ฟาร์มของไปยาวๆแล้วกันไม่มีอะไรเลย คนก็หายาก แต่รอบนี้น่าจะ ตึงอยู่นะท้ายเกมอะดูทรง ผมก็เริ่มแรงสูงแล้วไง ไม่เก็บกระสุน AR หรอกไม่ได้ใช้ถ้าได้ MP5 ผมจะใช้ส่งกระบอกเลยแล้วกัน ที่ไปหาซื้อในตู้มีขายเปล่า ได้อะไรวะเนี่ย คืออันนี้เป็น ID ไก่ผมเองนะครับเป็น ID ไก่เลยอะ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งชื่อนะครับผมจะสอนตั้งชื่อตั้งชื่อแบบตัวอักษรพิเศษแล้วกันเดี๋ยวผมตั้งชื่อให้ผมจะสอนให้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน ผมจะได้สอนทุกคนไปด้วยเลยไงผมจะได้เปลี่ยนชื่อพอดีไงก็เลยแบบว่าเอาสอนทุกคนไปเลยแล้วกัน ชิป เฮ้ยบ้าแล้ว หนีไปไหน เฮ้ยหนีไปไหน ตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย เฮ้ยมันทึกกันจังวะ เฮ้ยอยู่ไหนอะเมื่อกี้สุดท้ายไม่ได้สักตัวเลยสรุป ได้สักตัวไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไปนู่นแล้ว โอ้โหกระสุนหมดยึดขี้ ก็ว่าอยู่ กระสุนหมดครับฮัลโหล ยิงใครไม่ได้เลยตอนนี้ ผมจะไม่ยิงปืนอื่นเดี๋ยว MP5 อยู่ไหนวะกระสุน มาเลย3กล่อง แม่งเสียดายอ่ะโอ้เสียดายคิวจัด เสียดายคิวบอท เวล3แล้วนะครับผม MP5 ผมอะ แบบเดิมๆใช่เดิมๆมันรู้สึกแบบว่าลั่นช้ามาก เรียบร้อยครับ วิ่งกลับมา ตอนนั้นมีการบวกกันตอนนั้นมีการบวกกันเกิดขึ้น บวกกันต้องมีผมบวกกันต้องมีผม ไปเรียนลูกรัก มีป่ะหรือว่าตายหมดแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหนดึงหัวเลยครับล่วง มีอีกเป้า มีอีกเป้าคาตานะมา ไม่ต้องการเฮ้ยอะไรแวบๆวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไม่ได้ดูศพเมื่อกี้เลย อัดเสียง สวยครับ โอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง ดึงหัวเลย MP5 เอาเรื่องนะ M14 ก็จะถือไว้เฉยๆนี่แหละครับ ไม่ได้แบบว่า เผื่อผมเจอ MP5 กระบอกหนึ่งไงผมจะได้สลับแบบสองกระบอกเลยจะได้ให้ทุกคนดูเลยนะครับผมว่าสองกระบอกมันแรงจริง ถือแม่งสองกระบอกเลยไงเก็บกระสุนไว้ก่อนแล้วกัน รอบนี้เจอคนแล้วครับ ถ้าทุกคนดูข้างล่างนะครับผม มันจะมีเตือนบอกตลอดนะครับว่า คนใช้ skin ปืนอ่ะ อันนั้นคนชัวร์ครับไม่ใช่ bot แน่ ไปวงแดงไปดูตรงนี้ดีกว่า ผมก็เล่นไปเรื่อยนะครับผมช่องผมก็แบบสไตล์แบบว่าเล่นแบบเกรียนๆไป เกรียนๆแบบไม่ได้เกรียนอะไรมากมายนะครับผมแบบว่า พอเล่นได้ไป ใครยิงแล้ววะ กระทะล้วนๆฮัลโหล โอ้โหกระทะล้วนๆเลย กระทะล้วนเลย เรียบร้อย
Rampage.
โอเคประมาณนี้แหละ พูดยังไม่จบเลยเมื่อกี้ช่องผมก็สไตล์แบบว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ <laughs> ให้พูดก่อนได้เปล่า ช่องผมก็สไตล์แบบว่าเล่นไปเรื่อยนะครับผมเล่นแบบว่าผมก็แบบทำนั่นนี่นะครับผมไม่ใช่สายไฮไลท์อยู่แล้วนะผมไม่ใช่สายไฮไลท์นะครับ แต่ถามว่าอยากจะทำให้ลงไฮไลท์ไหมนี่ก็อยากทำแหละแต่ฝีมือผมไม่ถึงไง ไปทางไหนดีวะ รู้สึกมันจะเจอคนแล้ว ตรงนั้นมีการล่าสังหารตาล่าสังหาร ตาล่าสังหารตาล่าสังหารมานี่แล้วมานี่แล้ว อันนั้นคนชัวร์ ตรงนี้คนชัวร์ครับนี่ไง นี่ไงผมเจอคนแล้วผมเจอคนแล้วอันนี้คนนะครับบอกก่อน ถ้าเก็บคนนี้ได้ก็ เอาเรื่องอ่ะ เอาแล้วครับเจอคนครับ โดนกับคนครับ ตึง บอกเลย เขาหัวแต่ไม่แตกฮัลโหลถ้าเป็นปืนนั้นแตกแล้วเนี่ย เฮ้ยตกฮัลโหล ทำอะไรไม่ได้ไงอยู่คนละฟากก็ฟังกัน ไม่น่ายิงให้เลยแม่ง น่าจะลงแล้วแหละ เอายอมแพ้หรอหรือยังไง <laughs> คืออะไรอ่ะปุ่มค้างหรือยังไงอ่ะ ไปแล้ววงมาแล้ว อันนี้คนหรือเปล่าน่าจะคนแล้วแหละ
Nope.
ขอสักดอกหนึ่งแล้วกันเม็ดเดียวพอ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว หมอกอยู่ไกลด้วย เอา มากดอะไรกันล่ะพ่อนุ่มฮัลโหล เจอข้างหน้านะตัวหนึ่งเมื่อกี้ วิ่งกระสุนยังหมดเดี๋ยว ดึงก่อนได้เปรียบ โอ้โหกระทะ บาดโทมหากระทะกูอยากจะใช้เหลือเกินชีวิตเนี้ย เนี่ยไม่มีกระทะก็อย่างนี้แหละ ไหนอะเอามากัดกันอีก ไปทางไหนดีอะ มีตู้ม่วงอยู่ข้างหน้า ขอดูไอ้ดาวก่อนแล้วกัน เรียบร้อย AW น่าจะไม่ได้จับแล้ว มีตาอะไรวะเนี่ยตรงขยายเสื้อเกราะโอเค ตรงหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี MP5 นะผมแต่ถ้าอัพเวล3นี่ก็เอาเรื่องเลยนะโคตรตึงเลยใช่ครับ ข้างในปะข้างในหรือข้างบนไปดูก่อนข้างใน ไปดูข้างในก่อน เจอแล้ว ก็ ไม่มีเกาะมั้งเข้าง่ายดีจังวะ ก็ยิงบอดอ่ะฮัลโหล เจอคนก็ไม่ได้ด้วย เจอเป็นบางคนน่ะ เฮ้ย อุ้ยเอาเรื่องนะ ถ้าเป็นคนมันไม่วิ่งแบบนี้หรอมั้ง โอ้โหชนะเฉย โอ้ยเอาว่ะ MP5 นะผมขนาดไม่มี skin นะอันนี้ผมบอกเลยถ้ามี skin damage 2หรือว่า ลั่น damage 2ลั่น1เนี่ยผมว่าน่าจะสุดนะ MP5 เนี่ยที่ผมมารีวิววันนี้นะ ก็โอเคครับผมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรให้ทุกคนดูนะผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับ bye.